ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนมาพบกับโออีกแล้วเนาะจาก ชีวิตต้องเที่ยวเนาะ Like To Live Channel ก็ เรายังอยู่ที่ภาคอีสานจ้า <laughs> แน่นอนกับคนขับรถคนเดิมนะคะ คุณเพื่อนคุณเล็กนะคะ วันนี้แต่งหน้าไม่จัดจ้านเหมือนเมื่อวานเนาะ <laughs> หมดแรงจ้า <laughs> ก็วันนี้เราจะไปเที่ยวกาฬสินธุ์กัน เย้ <laughs> กาฬสินธุ์มีอะไรเที่ยวหรอ วันแรกที่เราจะไปเราจะไปพระธาตุยาคูเนาะเราก็จะมีวัดภูค่าว มีปราสาทรวงข้าว และแน่นอนเราจะไปดูไดโนเสาร์ด้วยพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์เนาะเราก็อาจจะแบบ หาเขาแบบว่าเป็นสะพานเทพสุดาเนาะเป็นสะพานที่แบบว่าสะพานน้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูกันเนาะว่าเป็นยังไงกาฬสินธุ์ที่เที่ยวเยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ วัดที่ออกแนวเป็นวัดทางภาคอีสานอะ ก็จะเป็นวัดที่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะเพราะฉะนั้นตามไปดูกันเลยจ้า เย้ ถึงแล้วเนาะตอนนี้คือเฮือนอีสานโบราณ พอดีว่าเรามาไหว้ พระธาตุยาคูกันแล้วคือ ประมาณว่าเขาน่าจะเป็นแบบพิพิธภัณฑ์เฮือนโบราณก็คือบ้านโบราณนั่นแหละเนาะเหมือนประมาณว่าให้เราแบบเข้าไปดูได้อะไรได้อย่างเงี้ยเนาะงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าบ้านโบราณของชาวอีสานเนี่ยเป็นยังไงกันไปเดี๋ยวไปดูกันตื่นเต้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะว่าในเฮือนสมเด็จเนี้ย มีอะไรบ้าง ไป ริง สนุกจังเลยอ่ะ อย่างหนึ่งที่เรากลัวคือเรากลัวมาพังบ้านเขาจังเลยอ่ะ <laughs> เป็นบ้านไม้เนาะแล้ว ตัวเราก็หนักไง เบาได้เบา ซึ่งก็เบาไม่ได้ไงเพราะหนักแล้ว นี่ขึ้นมาแล้ว ที่จะเป็นเฮือนโบราณเนาะเป็นเฮือนบ้านไม้นะ ก็จะเปียกๆหน่อยเพราะว่าฝนฝนเพิ่งตก <laughs> ก็ เป็นไม้ธรรมดา ข้างบนข้างบนก็จะเป็นแบบว่าเป็นฟางเหรอ เขาใช้อะไรอะ ไม้ไผ่หรืออะไรอย่างเงี้ยมาเป็นหลังคาเนาะ <coughs> ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แข็งแรงนะ เฮือนไม้ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ไปไปไหว้พระธาตุยาคูกัน ไปกันจ้า อันนี้ก็คือพระธาตุยาคูเนาะก็เป็นแบบองค์พระปฐมเจดีย์ที่แบบว่าเก่าแก่ของเมืองกาฬสินธุ์เขานะ ก็ ว่าได้ไหว้พระ และพระธาตุยาคูแล้ว <laughs> ก็รู้สึกมีความอิ่มอกอิ่มใจนิดนึง ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามของเมืองกาฬสินธุ์เลยนะ ใครที่มาเที่ยวกาฬสินธุ์เนี่ยต้องมาพระธาตุยาคูนะ ขอแนะนำเนาะ ก็เปิดน้องจี้มาจ้ะ <laughs> บอกทางเหรอ ไม่รู้ เปิดน้องจี้มา <laughs> ประมาณนี้เนาะ บอกเลยว่านี่ ข้างๆพระธาตุยาคูนะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ ซึ่งน่าจะเป็นต้นอะไรเนี่ย ไม่ทราบเหมือนกันเลย แต่ว่าสวยงามมาก แล้วเขาจะมีแบบโคมไฟที่ออกเป็นแนวโคมไฟของชาวอีสานเขาเนาะแขวนๆอยู่ ซึ่งสวยงามมากเลย ทุกคนต้องมานะจ๊ะ พระธาตุยาคูจ้า ทุกคนตอนนี้เราจะไปวัดที่มีปราสาทรวงข้าวเนาะ นี่ก็คือทางเข้านะ ก็คือ ทางเข้าก็ ไม่รู้ว่าควรเข้าหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ได้อยู่ เนี่ยใกล้ถึงละ โอเค นี่คือทางเข้าแล้วทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ถ้าแบบใครที่ตามมาเนาะแล้วก็เป็นทางแบบนี้ก็คุณมาถูกทางแล้วจ้า <laughs> หรือว่าน้องจี้พามาเนาะ
ไหนอ่ะ
<laughs> ทุกคนเราเข้ามาในวัดแล้วนะ ก็
น่าจะทางโน้น
เออทางนู้นล่ะ โอ้ยได้อยู่ฝั่งนู้นสวยอยู่แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าๆเนาะก็ถือว่าเป็นวัดป่าเลยนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น อยากเจอปราสาทรวงข้าวเขาบอกว่าสวยมาก
ไม่ใช่นี่แม่
อ่ะไป ทุกคนเรามาถูกวัดแล้วนี่คืออุ๊ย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 ลื่น นี่คือวัดปราสาทรวงข้าวเนาะแต่ว่า นั่นคือโครงค่ะเขายังไม่ได้ทำเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับเลยจ้ะ <laughs> พอดีเขาบอกว่า รวงข้าวเขาจะทำเป็นช่วงเทศกาลตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวอยู่กำลังจะทำอยู่ ก็ยังไม่มีมีแค่โครงเนาะ เสียดายจัง กลับจ้ะ <laughs> ไปจ้ะทุกคน แล้วก็มาถูกแล้วนะใช่ว่าเรามาไม่ถูกนะจ๊ะเรามาวัดวัดแบบออกแนววัดป่าหน่อยนึงก็เขาจะมีเทศกาลจัดปราสาทรวงข้าวซึ่งที่เนี้ยแหละถูกแล้วก็คือวัด วัดเสวตารามหรือสักอย่างเนี่ยเนาะจะอ่านอ่านไม่ออก <laughs> ก็จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะเขามีเป็นช่วงเพราะว่าตอนนี้ข้าวกำลังเติบโตเขาก็ต้องเกี่ยวข้าวก่อนที่จะเอารวงข้าวไปทำเป็นปราสาทตอนนี้เราก็ไม่มีปราสาทให้ไหว้สักการะจ้า แล้วฝนก็ตกด้วยดินลื่นมากเลยเมื่อกี้เกือบล้ม ก็ นกจ้า <laughs> อุตส่าห์ขับมาสักไกลเชียว เย้ทุกคนตอนนี้เนาะเรากำลังจะไปพิพิธภัณฑ์สิรินธรหรือพิพิธภัณฑ์ที่มีไดโนเสาร์นั่นเองของเมืองกาฬสินธุ์นะจ๊ะ ถึงแล้วพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ของเรานะคือแบบ ลำบากมากทางน้องจีพาไปอะไรก็ไม่รู้เนาะกว่าจะถึงก็ สิ่งแรกที่เดินเข้ามาเลยก็เห็น ไดโนเสาร์เนี่ยสยามโมไทรานัส อีสานเอซิส ตัวใหญ่มาก ทุกคนเราเดินมาห้องแรกห้องนี้มันก็จะมืดๆนะ มืดแบบไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าเป็นแนวอวกาศเนาะก็จะเป็นแบบเนี่ยกำเนิดโลกนะจ๊ะเขาจะมีดวงอาทิตย์มีดาวอังคารดาวโลก ประมาณว่าเรามาท้องฟ้าจำลองเลยประมาณนี้ <laughs> ก็จะมีแผ่นเปลือกโลกให้ด้วยนะ นี่ เฮ้ยพวกแก มาอยู่กับเราไหม
น่ารักอ่ะ
นี่นี่กำเนิดไดโนเสาร์โอ้ยนี่ตัวอะไรน่ะ
มึงไงเยี่ยไง
นะ อีดอก มึงมึงแม่งบินด้วยอ่ะมึง
อะไรบิน
นกบิน
มานะอันนั้นมานะ ต้องหมายคำถามต้องมานะ
นี่อุ้ยอุ้ยนี่มึงมึงมันกินกันอยู่ โอ้ย
เล็กปะไม่ใช่
สงสารอ่ะ หัวขาดเลยมึง
โอ๊ยตื่นเต้นอะมึง
<laughs> ชอบแหละ ฉันจะกินเลือดเจ้าว่า เนี่ย
อะไรอ่ะ
ทำอะไรคะ
ตอบหน่อยค่ะ
วัดดอกเฮ้ย
เขาไม่ตอบอ่ะ
ถ้ามันตอบขึ้นมามึงจะทำไง
กูวิ่ง
ใช่หมดแล้วเนาะกับพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะก็ค่าเข้าสี่สิบบาทนะถือว่าคุ้มอยู่เนาะก็จะมีไดโนเสาร์กระดูกไดโนเสาร์ให้ตื่นตาตื่นใจเล่นก็ได้ความรู้แบบเต็มเปี่ยมนี้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปวัดภูเขามันนะ ยังเหลือที่เที่ยวอีกสองที่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เราจะไป <laughs> ไปกัน ตอนนี้เนาะโออยู่ที่วัดภูข่าวนะ นี่ดูสัมผัสแล้วแบบ รู้สึกถึงความเป็นแบบว่าโบราณนิดนึงเนาะของชาวภาคอีสานเขานะ ที่เมืองกาฬสินธุ์เนาะแล้วก็จะเดินขึ้นไปนะ เราจะดูว่าขึ้นข้างบนเนี่ยจะมีอะไร ขึ้นไปดูกัน
ก็รู้
นี่เนาะตอนนี้เราอยู่สวนพุทธศาสนานะ สวยมากเลยเป็น เป็นพระเจดีย์ที่แบบ
เห็นไหมเห็นไหม
สวยมาก นกยูง ทุกคนเห็นนกยูงไหมอะ ทำไมขึ้นไปบนนั้นได้ อ๋อรู้ละที่ข้างหน้าเขาอะปิดประตูแล้วบอกว่า
อ๋อ
ระวังสัตว์ออกด้วยก็เนี่ยเนาะมีนกยูงด้วย เดี๋ยวนกยูงจะออกไปที่ถนนเนาะแล้วจะเกิดอันตรายขึ้น
มันที่นี่ไง
สวยมากเลยอะ เราเดินเข้ามาข้างในแล้วนะ โอ้สุดยอดมาก สวยมากเลยอะ โอ้ โอ้ย
กลางวันสุดยอดมากเลย
โหอลังการมาก สวยมากเลยอะ โอ้ย เดี๋ยวโอจะพาเดินรอบพระอุโบสถนี้นะ คืออาจจะมืดหน่อยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดไฟ เนี่ยมืดๆหน่อยนะ จะมีพระพุทธรูปนั่งล้อมรอบแบบสวยงามมากเลย ประติมากรรมคือดีมาก โอ้โห รู้สึกภูมิใจจังที่ตัวเองมาได้อะ สวยจริงๆนะเนี่ย เตือนสติไว้เนาะ สวยมากเลย จะมีเดินไปทางนี้อีกนะ ว้าว ห้องโถงใหญ่มาก ลมก็จะพัดเย็นเนาะตามช่องลมนะ ลมก็จะพัดเย็นมากเลย นี่นี่ นี่คือข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวเราขอไหว้พระนิดนึงนะ เนี่ยอยากให้ทุกคนแบบมาดูเองเนาะ แบบดูในคลิปอะ จะไม่ตื่นตาตื่นใจเท่ามาเองหรอกจริงๆนะ นี่คุณเพื่อน รู้สึกยังไงบ้างกับวัดนี้
อลังการมากเลย
สวยเนาะ
สวยจังถ้ามาถ้ามากลางวันที่แบบ ที่แบบสว่างสว่างอ่ะจะสวยมากเลยอ่ะ
ใช่
วันนี้มันมืดมันมืดเกินไปอ่ะ
โอเค เดี๋ยวจะมีพระองค์ใหญ่อีกเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะ ไป นี่เนาะคือวัด unseen จริงๆนะของเมืองกาฬสินธุ์วัดภูค่าวเนาะก็อยากให้ทุกคนมานะสถาสถาปัตยกรรมคือดีมากเลยอะดูสิ สวยงามมาก เป็นเหมือนเป็นวัดคู่ขวัญของเมืองกาฬสินธุ์เลยเนาะ ชอบมากเลยรู้สึกประทับใจมากที่ตัวเองมาได้ที่แห่งนี้นะ ทุกคนต้องตามมากันนะ ขอบคุณนะใครที่ดูเนาะเดี๋ยวลองไปดูต่อถัดไปว่าเป็นไงถ้าไม่มีก็อาจจะกลับเลย <laughs> โอเค เรากำลังจะขับรถผ่านสะพานเทพสุดาแหละ เฮ้ย คือสะพานเทพสุดาเนี่ยเป็นสะพานที่ยาวที่สุดประมาณสองกิโลเลยเนาะที่ผ่านน้ำจืดในจังหวัดกาฬสินธุ์นะ ก็ คือผ่านเขื่อนลำปาวนี่เองเนาะ คือจะบอกเลยว่าสวยมาก ดูสิ เนี่ยนะกำลังนะ เราใกล้จะผ่านเขื่อนแล้วเว้ย ดูนะดูนะดูนะ โอ้ยสวยมาก นี่สวยมาก นี่ตรงนั้นจะเป็นจุดชมวิว แต่เราไม่ไปชม ดูเนี่ยนี่คือเขื่อนลำปาวนะ อุ้ยทำไมสะพานสวยอย่างเงี้ย เป็นสะพานแบบว่ามีสีม่วงด้วยนะ โอ้ยดีจังเลย โอ้ยดีจังเลย เย้ ทุกคนมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปกาฬสินธุ์ของเราแล้วกับเพื่อนสุดที่ love ของเราที่ขับรถให้เนาะ สงสารนะน่าจะเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยอยู่ค่ะ
ใช่ก็คือบอกเลยว่ากาฬสินธุ์เนี่ยก็มีที่เที่ยวดีๆทั้งนั้นเลยนะ unseen มากเลยตั้งแต่แบบ วัดวัดแรกที่เราไปเนาะคือพระธาตุยาคู พระธาตุยาคูก็เป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่เนาะแล้วก็จะมีอ่าปราสาทรวงข้าว ซึ่งเราควรไปประมาณให้ถูกช่วงเนาะเพราะว่าตอนประมาณช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยช่วงเดือนกุมภาเขาจะสร้างปราสาทกัน ตอนนี้ก็คือข้าวเขายังไม่ได้เกี่ยว เขาต้องเกี่ยวข้าวก่อนเพื่อจะเอารวงมาสร้างปราสาทเนาะ ต่อมาก็จะเป็นแบบพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ก็เราก็จะได้ความรู้เรื่องไดโนเสาร์เยอะมากเลยแถบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนาะพาเด็กๆไปเนี่ยเด็กๆชอบแน่นอน ค่าเข้าผู้ใหญ่ก็สี่สิบเนาะเด็กก็สิบบาท อ่ะแล้วก็จะมีวัดที่ unseen มากที่โคตรชอบอะแบบดีมากเลยก็คือวัดภูค่าวนะ วัดภูค่าวก็ จะมีเจดีย์สีน้ำตาลน้ำตาลเนาะคือเจดีย์ใหญ่แล้วก็มีพระองค์ใหญ่มากคือเข้าไปแล้วเรารู้สึกแบบ เหมือนอยู่ในฉากหนังฉากหนึ่งเลยอะก็ unseen จริงๆนะกาฬสินธุ์แล้วก็ต่อมาก็สะพานเทพสุดาเนาะสะพานเทพสุดาก็เป็นสะพานที่แบบข้ามน้ำจืดที่ยาวที่สุดในกาฬสินธุ์เนาะก็ควรมานะ โอเค ขอบคุณนะครับ ใครที่ดูคลิปเราจนจบขนาดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ยังไงไปเที่ยวกาฬสินธุ์กันเนาะเย้ บ๊ายบาย